คิดว่าปีนี้เนี่ย สิ่งเหล่านี้น่าจะเริ่ม จางคลายเบาบางลงเพราะอะไร ข่าวที่ออกมาจากเรื่องพันนี้ จนกระทั่งเอาหมูเด้ง มาเสกอะไรกัน
อืม
มันใกล้ๆกันดังมาเป็นสมัยหนึ่งตอนนั้นจตุคามรามเทพ เป็นอย่างจันเดียว่า ยุคนั้นนะพระเป็นโรคประสาทไปหลายองค์เพราะไปชวนชาวบ้านเอามาลงทุนทำจตุคามรามเทพ รุ่นโกยทรัพย์รุ่นโกยอะไรต่างๆเนี่ย ผลที่สุดเป็นไง ต้องเอาไปทิ้งเป็นแสนองค์ เอา
อืม
จตุคามเนี่ยใส่ห่อไปทิ้งข้างถนนเลยตอนนั้นประมาณเป็นแสนแสนองค์แล้วเจ้าอาวาสที่ไปชวนโยมเอาเงินมาลงทุน ประสาทกินเลย ประสาทเสียเลย
ครับ
เพราะไม่ได้ขายไม่ออกคนมันตกรุ่นถึงเวลาตกรุ่นแล้วไอ้กระบวนการพวกนี้
ครับ
มีการทำให้รุ่นนี้ตกรุ่นแล้วเอาชุดใหม่รุ่นใหม่ขึ้นมา เช่น สมัยหลวงพ่อคูณดังเนี่ย เขาทำไงรู้ไหม ให้ หลวงพ่อคูณเนี่ยคล้ายๆกับตกรุ่นละ เขาก็เลยไปเข้าฝัน
ครับ
ทำว่าเป็นคนไปเข้าฝันว่าหลวงพ่อคูณไม่อยากอยู่บ้านแล้ว อยากจะกลับวัด เออ ก็เลย
อืม
คนก็เอาออก คนก็เอาออกจากบ้านเอาออกเอาออกไปไว้ที่โคนต้นโพ ไว้ที่โคนต้นโพที่ใหญ่นี่เต็มไปหมด
ครับ
รูปหลวงพ่อคูณ เพื่อจะเอาองค์อื่นขึ้นหิ้งใหม่ เขาเรียกอะไร
ครับ
เหมือนกับสินค้าเก่า ลดสต็อกเอาของใหม่ขึ้น มันจะเป็นอยู่อย่างเงี้ยตลอด แล้วก็ <laughs> มันมาถึงถึงไอ้เจ้าหมูเด้งนี่สัตว์เดรัจฉานมันจะมาช่วยอะไรมนุษย์ แล้ว โอ้มนุษย์เราก็ อย่างแน่การเข้าใจศาสนาต่ำมากช่วงนี้เป็นชาวพุทธอนุบาลมากเกินถึงหาของเล่นประเภทเครื่องรางของขลังกันไม่หยุด เป็นชาวพุทธอนุบาล
ครับ
หาของเล่น
อนุบาลเลย <chuckles>
คือ ทุกวันนี้เราทำเครื่องรางของขลังกันเนี่ยโดยอ้างเจตนาว่าอะไรอยากให้คนเข้าวัด คำถามคือเข้าไปทำอะไร เข้าไปเช่าวัตถุมงคล ซื้อ
อืม
จ่ายเดินกลับบ้านคำถามคือเข้าไปแล้วได้ยินได้ฟังธรรมะพุทธเจ้าสักบทหนึ่งบ้างไหมหรือเข้าใจหลักคำสอนพุทธเจ้าบ้างกันหรือเปล่าเราเนี่ยทำเครื่องรางของขลังกันมาเนี่ยตลอดหลายปีที่ผ่านมาคำถามคือคนไทยตื่นรู้เข้าใจในหลักคำสอนพุทธเจ้ากันบ้างแล้วหรือยังจากการที่บอกว่าเราทำเจตนาเหล่านี้เพื่อให้คนเนี่ยเดินเข้าวัดมากขึ้นเดินเข้าวัดไปจ่ายตังค์แล้วกลับบ้านไม่ได้ยินได้ฟังในหลักธรรมคำสอนพุทธเจ้ามันจะมีประโยชน์อะไรดังนั้นการที่เราบอกว่าเจตจำนงในการทำวัตถุมงคลขึ้นมาเพื่อให้คนเนี่ยเข้าวัดไปฟังธรรม ช่วยกรุณาทำตัวนี้นิดหนึ่งคือทำในการให้นิมนต์พระอาโยมมาจะซื้ออันนี้โยมต้องตั้งใจฟังธรรมะบทนี้ก่อนนะโยมต้องตั้งใจในการฟังเทศน์ตัวนี้ก่อนนะสักสามสิบนาทียี่สิบนาทีอ่ะแล้วเช่าวัตถุมงคลออกไปเพื่อเป็นเครื่องระลึกนึกถึงเตือนใจนี่สิการเข้าวัดโดยการซื้อวัตถุมงคลแล้วเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้คนเนี่ยเข้าใจหลักคำสอนตื่นรู้ตื่นธรรมในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้แต่ทำไมในปัจจุบันมีแต่การไปซื้อแล้วกลับบ้านแล้วก็ไปนั่งคิดว่าอะไรนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในชีวิตฉันนี่คือความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตฉันนี่จะสามารถช่วยให้ฉันเนี่ยปลดหนี้ปลดสินได้ พระพุทธเจ้าบอกว่าให้เราเนี่ยพึ่งตนเองและพึ่งหลักคำสอนของพระองค์ แต่มาในปัจจุบันกลับไปพึ่งอะไรพึ่งวัตถุมงคลซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์พึ่งพระพุทธรูปบันดาลซึ่งพระพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่สามารถดลบันดาลในชีวิตเราได้การมีพระเครื่องไม่ใช่เรื่องผิดเรามีได้หรือมีวัตถุมงคลมีได้มีเพื่อระลึกนึกถึงคุณงามความดีหรือพุทธคุณของพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้สอนอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดให้เราเดินพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้นี่คือการระลึกนึกถึงพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้าแต่การระลึกนึกถึงของเราในปัจจุบันเวลามีเราเรามีวัตถุมงคลเราระลึกอะไรเราระลึกว่าเมื่อไหร่ฉันจะรวยหลวงหลวงพ่อจะช่วยฉันแน่นอนเดี๋ยวหลวงพ่อจะช่วยฉันให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุอุบัติภัยเดี๋ยวหลวงพ่อจะช่วยฉันเนี่ยพ้นจากปลดหนี้ปลดสินหลวงพ่อช่วยปลดเปลื้องภาระหนี้สินฉันทีเถิดมันคิดแต่อย่างนี้ไหนคือคุณของพระพุทธเจ้าเราต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่าสิ่งที่อาจารย์ออกมาเรียกร้องในปัจจุบันคือเรียกร้องการที่ให้คนทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังตามหลักคำสอนของพวกเนี่ยมันขวางต่อปัญญามันขวางต่อความที่ทำให้เราเนี่ยจะเข้าถึงหลักธรรมคำสอนของพระองค์ได้เพราะอะไรอิทธิปาฏิหาริย์หรือฤทธิ์เดชต่างๆที่เราไปอุปโลกกันขึ้นมาว่าแก้เคราะห์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาได้ทำให้รวยได้ไอ้ตัวเนี่ยมันขวางต่อปัญญาของเราถ้าเรายังมีความเห็นผิดแบบนี้อยู่คิดว่าสิ่งเหล่านี้โดนบันดาลได้เราจะไม่ยอมรับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยวิบากกรรมที่เราเจอความทุกข์ที่เราเจอเนี่ยมันเกิดจากการกระทำทางกายวาจาใจของตัวเราเองมันเกิดจากผลของการกระทำที่เราทำ ในหลักคำสอนพระเจ้าเนี่ยถ้าเราพิจารณาตามปัจจุบันอย่างเช่นอะไรเราได้ทำสิ่งใดย่อมได้รับผลของการกระทำในสิ่งนั้นกินพริกย่อมเผ็ดพริกวางไว้เรารู้อยู่แล้วว่าคุณของพริกเนี่ยมันมีรสชาติเผ็ดเรากินเกลือย่อมเค็มวางไว้เฉยๆเราย่อมไม่เค็มแต่ถ้าเราไปคว้ามันมากินเนี่ยมันย่อมได้รับผลของความเค็มแน่นอนแต่คำถามในปัจจุบันเรากลับไม่อยู่บนพื้นฐานความจริงเราไม่ยอมรับว่าเกลือเนี่ยเค็มไปหยิบมาแล้วก็นั่งทุบอกชกตัวว่ามันเค็มจังเลยทำไมมันเค็มอย่างนี้ไม่คิดว่ามันจะเค็มจะแก้ไขการเค็มยังไงวิธีการแก้ปัจจุบันเราทำยังไงเดินเข้าวัดไปซื้อวัตถุมงคลมาห้อยคออ๋อสบายใจแล้ว เนี่ยเหตุจำนงเจตปัจจัยแบบเนี้ยมันผิดจากหลักสัจจะความจริงไปหมดแล้วก็ไปขวนขวายการอุปโลกกันขึ้นมาว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนี้ดีสื่อต่างๆก็ประโคมมาเข้าไปอีกว่าดีอย่างนั้นแต่วัดนี้กำลังอะไร มันไปกันเรื่อยเปื่อยไปหมดสุดท้ายนำมาซึ่งทำให้คนเนี่ยโง่งมงายไร้สาระปัญญาอ่อนกับเรื่องพวกนี้เนี่ยเวลาจะพูดอย่างเงี้ยคนก็จะมองว่าแรงแต่ถ้าอาจารย์ไม่พูดแรงๆก็จะไม่ตื่นรู้ตื่นตัวไม่กระแทกเข้าไปในกมลสันดานว่าตัวเองมีความเห็นผิดแต่ไม่ยอมรับแถมยังแอนตี้อีกกับคนที่เอาคำสอนพระเจ้ายุคปัจจุบันเนี่ยมันแปลกมากเลยใครเอาคำสอนพระเจ้ามาพูดตามเหตุผลด้วยนะสอดรับไม่ขัดแย้งเข้ากันได้ดีดุจน้ำนมกับน้ำเขาไม่มีการขัดแย้งกันไปโดยประการอื่นเลยแต่กลับบอกว่าเนี่ยมันกล่าวตู่พระเจ้าเนี่ยทำลายศาสนาแต่กลับไปเอาความเห็นผิดในโลกเอาความเชื่อในเรื่องวิชาปลุกขึ้นมาเป็นกระแสว่านี่ นี่สิคือสิ่งที่มันมีกันมาเขาทำตามๆกันมาเป็นประเพณีปู่ย่าตายายทำตามๆกันมาเนี่ยปัญหามันเกิดเลยกลายเป็นคำสอนพระเจ้าเป็นเรื่องแปลกกลายเป็นเดรัจฉานวิชาในโลกหรือความเห็นผิดเรื่องราวของเขาเป็นเรื่องปกติในโลก ดังนั้นมันจะเกิดการขัดแย้งแล้วมันจะทำให้พระสัทธรรมของพระองค์เนี่ยตั้งมั่นคงดำรงอยู่ไม่ได้นานสุดท้ายศาสนาของพระองค์เนี่ยหรือคำสอนพระองค์เนี่ยหรือสุตตะคำสอนจะค่อยๆเลือนอันตรธานหายไปจนไม่เหลือแม้แต่อริยมรรคมีองค์แปดนั่นแหละคือเหตุของอาการอันตรธานและบวกกับอะไรอีกพระพุทธเจ้าบอกชัดเจนเลยว่าการที่ศาสนาของพระองค์จะเสื่อมสูญไปเนี่ยต้นเหตุสำคัญที่สุดคืออะไรพระผู้ทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาทรงแม่บททรงอัฏฐปยุชนะไม่ออกขวนขวายในการบอกสอนหลักธรรมหลักคำสอนของพระองค์ให้พระภิกษุด้วยกันหรือฆราวาสญาติโยมในพุทธบริษัทสี่เนี่ยช่วยในการขวนขวายศึกษาเล่าเรียนในหลักคำสอนเหล่านี้นั่นแหละคือเหตุของการอันตรธานของคำสอนของพระองค์เพราะจะขาดผู้เป็นมูลรากคือผู้เป็นอาจารย์ในการสั่งสอนหลักธรรมต่อไปเพราะอะไรตอนนี้อาจารย์มาทำอะไรอาจารย์สอนวิธีในการปลุกเสกนะวิธีการทำเหรียญทำอย่างนี้นะขั้นตอนในการเสกนี้กลายเป็นไปสอนเจริญสาวิชาแต่ไม่เอาอริยสัจสี่มาสอนนั่นแหละมันจะขาดซึ่งการเป็นมูลรากคือผู้เป็นอาจารย์ในการสอนอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดต่อไป
คือเดี๋ยว ดูข่าวช่วงนี้นะ อาตมามั่นใจว่าคนที่ปลงใจเชื่อฝังใจเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลบันดาลให้เขาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย อาตมาว่าจะ เกิดกรณี อะไรที่ผู้ที่ทำฮวงจุ้ย ดูแลหาสิงหาอะไรมาตัวละแสนตัวละหมื่น ตอนนี้ติดคุกแหละ
อืม
แล้วก็ คนเนี่ย เป็นคนทำเจ้าพิธีเรื่องนี้ แต่ดันติดการพนัน เอาเงินไปเล่นการพนันหมด เลยไม่มีเงินไปใช้หนี้ แล้วก็หลอกลวงลวงโลกเห็นไหมเอาเช่ารถวันละเป็นล้านน่ะ เช่ารถเนี่ยเป็นล้านไปโชว์อวดโชว์ฟอร์มแต่ตอนเนี้ย พ่อก็ร้องไห้พี่ก็ร้องไห้
อืม
มันไม่มีความสุขขึ้นมาเลยเพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงจึงตรัสไว้ในกาลามาสูตรเสียดายคนไทยและพระไทยเนี่ยเทศเรื่องนี้น้อยไปมีเมืองไทยอยู่ไม่กี่องค์
ครับ
หลวงพ่อพุทธทาสหลวงพ่อปัญญา สมเด็จพุทธโฆษาจารย์ ที่ยังยืนหยัด เป๊ะเลย ไม่ยอมเป็นทาสเรื่องพวกนี้เลย ตอนนี้เชื่อว่า
อืม
เจ้า เจ้าที่ทำฮวงซุยดูแผนผังดูว่าชะตา <laughs> มันมีเรื่องขำอยู่เรื่อง เรื่องว่า บ้านเขาปลูกทรงยิปทรงยุโรป แต่ว่าจะเอาสิงห์ไปตั้ง เจ้าของบ้านก็บอกไม่เอามันไม่เข้ากัน คือเขาเขาใช้เหตุผลมันไม่เข้ากัน ทรงบ้านเนี่ยเป็น ทรงยุโรปแต่นั้นเอาไอ้พวกสิงโตพวกรูปปั้น เราถึงบอกว่าเสียดายนะ อิสลามเนี่ยพี่น้องอิสลามเขา เขาไปดูที่มัสยิดเขานะจะไม่มีรูปปั้นอะไรเกะกะเหมือนบ้านเรา
อ่าใช่ครับใช่ครับ
เวสสุวรรณลาหูอะไรไม่รู้เต็มไปหมด
ครับ
แล้วก็สร้างใหญ่สร้างโตสร้างแพง งบมันไปจมเลยทีนี้ มันไปจมอยู่
อืม
อันนี้อามาเชื่อแล้วล่ะ ว่าอีกไม่นานนะ พอจินแสอะไรดังๆที่ทำเป็นบอกเนี่ยหลอกคนไปตั้งหกสิบหกล้านน่ะ ยายอาม่าคนนั้นน่ะ โดนหลอกไปหกสิบหกล้าน แล้วตอนนี้เขาก็ติดคุกนะโดนจับ แล้วก็เป็นทาสการพนันแล้วก็เป็นจอมลวงโลกเพราะฉะนั้นใครเที่ยวเชื่อ พระพุทธเจ้าอย่าบอกจึงบอกว่า อย่าเชื่อแม้เป็นสมณะ เป็นครูอาจารย์ของเรา ก็อย่าเพิ่งเชื่อ โดยสรุปว่าไงรู้ไหม ต้องลองทำแล้ว ทุกข์ลดลง จึงค่อยปลงใจเชื่อผมฝาก
อืมอืม
ย้ำหน่อย ว่าลองกระทำตามดูก่อนแล้วถ้าทุกข์มันลดลงเราค่อยปลงใจเชื่อแต่ถ้าทุกข์ไม่ลดลงทุกข์เพิ่มขึ้นอีกเนี่ยตัวเจ้าของ
ครับ
เจ้าของ ฮวงจุ้ยเนี่ย ยังลดทุกข์ไม่ลดลงเลยติดคุกติดตารางแล้วพวกเราจะไปปลงใจเชื่อทำไม
อืม อืมนะครับถึงแม้ว่าจะมีมา ยาวนานนับร้อยปีเกจิอาจารย์สร้างพระมายาวนานสั่งสอนกันมายาวนานในวิธีในสูตรต่างๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรมาการันตีได้ใช่ไหมครับว่า
ดูเลย
สิ่งสิ่งเหล่านั้นคือเรื่องที่ถูกต้อง
คุณพูดมาตรงนี้นะ ในกาลามสูตรเนี่ยมีอยู่ข้อหนึ่งว่าอย่าเชื่อว่าทำตามตามกันมาอย่าเชื่อว่ามีอยู่ในตำราจนกระทั่งอย่าเชื่อว่า แม้แต่เป็นพระครูบาอาจารย์ของเราพูดก็อย่าเพิ่งเชื่อทุกเรื่องถ้าไม่ลองพิสูจน์ให้ทุกข์ลดลงแล้วค่อยปลงใจเชื่อขอให้ชาวพุทธไทยเนี่ยถือหลักนี้ไว้บ้าง
อืมนะครับก็สรุปอย่างนี้ก็คือทำให้พอเห็นภาพว่าในสมัยพุทธกาลในหลักธรรมคำสอนเนี่ยไม่ได้มีเรื่องของไสยศาสตร์หรือว่าพระเครื่องให้ชาวพุทธแท้ๆนะครับได้ได้ทำได้ใช้นะครับอยู่แล้วนะครับมันมันพอสรุปอย่างนี้ได้ไหมครับพระอาจารย์พยอมครับในสมัยก่อนไม่ไม่มี
แน่นอน
แล้วแล้วก็ไม่ใช่หลักด้วย
พระพุทธเจ้าอยู่และสอนสาวกสาวกสมัยนั้น ไม่มีอ่ะจะมามองดูนะเท่าที่ศึกษาดู
อืมอืม
ไม่มีเจ้าตำหนักที่จะมาขังศักดิ์สิทธิ์
ครับ อืม
มันจะเกิดตอนบ้านเมืองสมมติว่าบ้านเมืองมีสงครามมีอะไรเนี่ย ก็คิดอยากจะหาอะไรไปป้องกันชีวิตตัวเอง
อืม
ก็เกิดอะไรขึ้นอ่ะทีแรกเขาบอก เอาผ้าถุงแม่ ผ้าถุงโยมแม่เนี่ย
อืม ครับอาจารย์
ผูกมัด สู้รบ ว่าพระที่บ้านคุ้มครองอันนี้เริ่มต้นนะพอต่อมา อยุธยา อาจารย์ธรรมโชติ ตอนนั้น ก็ช่วยให้กำลังใจทหาร ที่จะไปรบ แต่ ไม่ได้สอนให้แบบเอามาขาย ทำเพื่อให้กำลังใจไปรบ
อืมทำเพื่อให้กำลังใจ
ไม่ได้มี ชาไปเช่า
อืม
ไม่มีอะไรทหารมาเข้ามาจะเอาไปเหรียญหนึ่งห้าสิบบาทร้อยบาทสลึงไม่มีให้ฟรีๆ แล้วก็ยังย้ำด้วยนะให้แล้วอย่าไปตีหัวหมาด่าแม่เจ๊ก อย่าไปผิดลูกผิดเมียใครของจะเสื่อม อันนี้ ย้ำไว้มาก นะแต่ที่แน่นอนไม่ทำขาย ไม่ทำขาย
อืม